สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ เอ่อเมื่อเช้ามาสวนแต่เช้านะครับ ประมาณหกโมงกว่า เอ่อมาก็มาเจอต้นไม้นะครับต้นนี้ต้นทุเรียนนะครับ ล้ม ล้มเพราะว่าเมื่อวานนี้ลมแรงนะครับ แล้วก็ ก็เลย ก็เลย ต้นไม้มันก็เลยอ่อนแอนะครับ ต้นไม้มันผุกลางนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนหกปีนะครับ เนี่ยมันเป็นโคดินเน่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เน่าหมดเลยนะครับ ทีนี้มันก็ล้มนะครับ ล้มลงไป ผมก็ ก็เอามีดมานะครับ ก็ตัดกิ่งก้านออกนะครับ ให้เหลือกิ่งสองกิ่งนะครับ แล้วผมก็ เอาเหล็กมาค้ำไว้นะครับ ก็ผมเคย เคยทำมาสองสามต้นนะครับ ก็รอดนะครับ ตอนนี้กิ่งมันยัง มันมีกิ่งอยู่นะเออมันมีรากไม่ใช่ไม่มีกิ่งนะมันมีรากอยู่ ตรงนี้นะครับ มันก็ยัง ที่จะพอดูดอาหารให้นะครับ ทีนี้ถ้า ถ้าผู้บริโภคมันเยอะไป มันก็จะดูดไม่ทันนะครับ ผมก็เลยตัดออกนะครับ อ่ะ โอ้ยเสียดายมากครับ ก็เลย กะว่าจะเอาลูกครับปีนี้ ก็ไม่เอาแล้วฮะก็คงจะ เอ่อ คงจะรักษาไปก่อนนะครับ ให้มันรอด หรือถ้าไม่รอดก็ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปลูกต้นนี้ เพราะว่าต้นเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับก็เลยปลูกต้นนี้ไว้ ถ้าเขารอดก็ ก็เป็น อ่า เป็นอะไรเป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการบันทึกไว้นะครับว่าถ้าต้นล้มนะครับ ถ้าเรารู้เรารีบมาเอาขึ้นนะครับ มันรีบมาเอาขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยดินยังนิ่มอยู่นะครับ ก็มันใช้เราใช้เวลามาหกปีนะครับ ที่จะรักษามัน แล้วถ้าเรารู้ว่ามันล้มเราก็ควรที่จะ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็หาไม้มาค้ำไว้ แล้วก็ปักให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขา ดูใบมันก็ค่อยๆเหี่ยวนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่ว่าถ้ารอดก็ดีนะครับ ถ้าไม่รอดก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ก็ถือว่าทำใจไปนะครับ นี่ก็คือผมตัดยอดนะครับ ตัดยอดออกเลยนะครับ ตัดตรงนี้ตรงนี้ออกนะครับ ก็ ใบกำลังงามงามเลยครับ อืมก็มาก็เขาล้ม ก็มัดไว้นะครับนี่ มันเป็นอย่างนี้หลายๆต้นนะครับ ผมก็เลยทำ ผมรีบเอาขึ้นครับ แล้วขึ้นแล้วก็หามาหาไม้หาอะไรมามามัดไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวพอเขาดูดซึมอาหารได้เขาก็จะจะสร้างรากใหม่เข้ามา แล้วก็จะสร้างยอดใหม่เข้ามา ครับผมก็ฝากนะครับ ฝากชาวสวนที่ที่เห็นว่าต้น ต้นทุเรียนล้มแล้วทำยังไง ก็นี่นะครับ ก็ ผมก็เอามาฝากนะครับ เพราะ ผมเคยทำหลายต้นแล้วมันก็ฟื้นนะครับ แต่ว่ามันก็ มันก็ ก็ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปลูกต้นนี้แซมเข้าไปนะครับ ก็บางทีก็รอดบางทีก็ไม่รอดเหมือนกันครับ อย่างต้นนั้นผมรอดครับต้นที่ล้มทั้งต้นเลยผมเอารถไถดึงก็รอดนะครับ รอดมาถึงปัจจุบันเดี๋ยวผมจะ อี พี สองผมจะเอาไปถ่ายให้ดูนะครับว่า ว่า วันนั้นล้มแล้วผมก็เอาไปเอารถไถของพี่ชายมา มาดึงขึ้นแล้วก็ผมก็เอาเชือกตรึงซ้ายขวา ปัจจุบันก็รอดครับเมื่อเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ก็ยังรอดครับก็ เป็นคลิปต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็พามาดูที่ที่ผมได้ตัด ในคราวนั้นนะครับ ผ่านมาประมาณสามสองสามเดือนนะครับที่ว่ายอดไม่เดินนะครับนั่นฮะ ตอนนี้ยอดเดินแล้วผมไม่ได้เอาบันไดมาก็เลย ก็เลย ไม่ได้ขึ้นไปดูยอดนะฮะขึ้นเยอะ ขึ้นแล้วนะครับยอดตรงนั้นนะครับแตกแตกมาแล้วครับ ตอนนี้ทุเรียนเขากำลังสร้างรากใหม่นะครับ เนี่ยทุเรียนเขากำลังสร้างรากใหม่นะครับเขาก็กำลังดูดดูดอาหาร เพื่อจะไปเลี้ยง ยอดใหม่ของเขานะครับ นี่ครับ วิธีการแก้ปัญหาของต้นที่ไม่เจริญเติบโตเลยนะครับคือเขาไม่สร้างรากก็ไม่แตกยอด ทีนี้รากต้นนั้นเขาก็จะไม่สมบูรณ์ เขาก็จะแทงรากใหม่เข้ามาเพราะว่าเราไปตัดยอดข้างบนไว้แล้ว ครับผม สำหรับท่านใดที่เห็นว่าทุเรียนไม่โตไม่อะไรเลยนะครับ ก็เนี่ยฮะเอาวิธีผมไปใช้นะครับ ก็นี่หกปีเจ็ดปีก็ไม่โตสักทีก็เอานี่ตัดออกเลยครับเพราะว่า ก็ผมก็เลยเอามาฝากให้ ให้คนทำทุเรียนได้ดูนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ